สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OWNDAYS Thailand
Thailand ใช่แล้วนะครับผมวันนี้เราสองคนนะฮะมาพร้อมกับภารกิจสุดพิเศษนะฮะที่จะพาทุกคนไปดำดิ่งสู่โลกของ
อืม
Squid Game
Squid Game ใช่แล้วกับคอลเลคชันแว่นตาที่ไม่ใช่ทุกคนจะรอดแต่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ถ้ากล้าพอ
อืม ใช่แล้วนะครับผมโดย
อืม
OWNDAYS ได้จับมือร่วมกับ Netflix เปิดตัวคอลเลกชันสุดพิเศษนั่นก็คือ
อืม
Squid Game x OWNDAYS นั่นเอง
Squid Game
โดยคอลเลกชันนี้นะครับมีมาด้วยกันถึง
ใช่
หก ดีไซน์ และแต่ละดีไซน์ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละครและซีนเด็ดจากซีรีส์ที่คนทั้งโลกพูดถึงนั่นเอง
อืม ใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตายองฮีฟอนต์แมนสุดลึกลับ
อืม
หรือฉากเขาวงกตสุดหลอนตัวกรอบแว่นมีลูกเล่นเฉพาะตัวไม่ใช่แค่ดีไซน์
อืม
แต่ยังเล่าเรื่องราวเกมการเอาชีวิตรอดได้อย่างลึกซึ้งค่ะ เริ่มจากรุ่น iconic ที่สุดเลยนั่นก็คือยองฮีนั่นเอง ต
อืม
ัวกรอบแว่นทรงบอสตันออกแบบจากแรงบันดาลใจตุ๊กตาสังหารยองฮี เพิ่มมิติด้วยขอบแว่นดีไซน์ผมหน้าม้าสุด unique เติมเต็มความน่ารักด้วยลวดลายกิ๊บติดผมที่ขาแว่น ให้คุณเปลี่ยนโหมดเข้าสู่โลกแห่งความตื่นเต้นเร้าใจได้ในทันที
ต่อด้วย The Staircase ตัวนี้เลยครับผมกรอบแว่นพลาสติกสีใสทรงบอสตันนะครับผมที่ผสมผสานดีไซน์โลกจำลองของ Squid Game ไว้อย่างลงตัวเลย
อ่า อืม
ตัวแว่นรุ่นนี้นะครับผมเพิ่มความโดดเด่นด้วยลวดลายนะครับผมที่เป็นทาร์โกนาหรือขนมน้ำตาลสุดฮิตของเกาหลีนั่นเอง
อ่า
มาพร้อมกับเลข สี่ห้าหก ซึ่งเป็นหมายเลขประจำตัวของพระเอกด้วย
อืม
และปลายขาแว่นนะครับผมมาพร้อมกับลวดลายบันไดเขาวงกตนะครับที่จะพาทุกคนดำดิ่งสู่เส้นทางการแข่งขันสุดโหดนี้ได้อย่างสมจริงเลย
อืม ตัวต่อไปฟอนต์แมน ตัวกรอบแว่นทรงบอสตัน มาในดีไซน์กรอบแว่นทรงหลายเหลี่ยม ออกแบบจากแรงบันดาลใจพิงการ์ดและฟอนต์แมน ผสานลวดลายตาข่ายหน้ากากบนขาแว่น ให้คุณสวมบทบาทผู้คุมเกมตัวจริง
ต่อด้วยกรอบแว่นรุ่น โอ เอ็กซ์ ครับผมกรอบแว่นทรงเหลี่ยมทำจากวัสดุคุณภาพสูงหลายชนิด ซึ่งตัวแว่นรุ่นนี้ครับผมออกแบบจากสัญลักษณ์ O และ X นะฮะในฉากลงคะแนนสุดระทึก ซึ่งตัวแว่นรุ่นนี้ก็จะเสริมความโดดเด่นด้วยโลหะรูป O และ X ที่ขอบแว่นด้านบน และก็ขาแว่นด้านข้างด้วยนะครับผม ตัวแว่นรุ่นนี้ผสานสีสันที่ชวนให้นึกถึงฉากสำคัญของเรื่อง ดีไซน์ที่อาจจะท้าทายการตัดสินใจครั้งสำคัญของทุกคนได้เลย
ไปต่อกันเลยกับ Piggy Bank เป็นเจ้าของความมั่งคั่งด้วยกรอบแว่นทรงหกเหลี่ยมดีไซน์พิเศษ เสริมความหรูหราด้วยขาแว่นลายธนบัตร และหมุดรูปจมูกหมูที่ปลายขาแว่น ออกแบบจากแรงบันดาลใจกระปุกออมสินรูปหมูและเงินรางวัลสะสมจำนวนมหาศาล พร้อมให้คุณมุ่งสู่รางวัลที่ใครๆก็ปรารถนา
ต่อด้วย Tracksuit ครับผมกรอบแว่นทรงเหลี่ยมดีไซน์สุดล้ำสมัยนะครับผมกรอบแว่นรุ่นนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดผู้เข้าแข่งขันและ
อืม
Pink Guard ขาแว่นยางดีไซน์ลายเส้นครับผมช่วยเสริมสไตล์สปอร์ตให้ลุคดูโดดเด่นมากขึ้น มาพร้อมกับลูกเล่นสุดพิเศษครับผมกับหมายเลข สี่ห้าหก ของตัวเอกด้านข้างขาแว่นนั่นเอง ซึ่ง detail สุดพิเศษจะมีแค่เฉพาะสีเขียวเท่านั้นนะ
ภายในเซตแถมผ้าเช็ดแว่นดีไซน์พิเศษไม่ซ้ำกันมาพร้อมกับกล่องและซองใส่แว่นด้วยค่ะ
อืม ใช่แล้วนะครับผมยังไม่หมดเท่านี้เรายังมีคลิปต่อมือถือลาย
อืม
สี่ห้าหก สำหรับสายดู Netflix แบบไม่มีสะดุดกันอีกด้วย
เริ่มวางขายแล้วที่หน้าร้านแว่นตา OWNDAYS ทั้งหมด ยี่สิบ สาขา สามารถเข้าดูเพิ่มเติมได้เลยที่หน้าเพจ Facebook OWNDAYS Thailand ค่ะ
สำหรับใครนะครับผมที่เป็นแฟนของ Squid Game หรือสายแฟชั่นก็ต้องห้ามพลาดเลยกับคอลเลกชันนี้นะครับ
ใช่แล้วใส่แล้วดูดีมี detail มีเรื่องราว แต่เหนือสิ่งอื่นใด คุณอาจจะเป็นผู้รอดคนสุดท้ายในเรื่องนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะมาแนะนำกรอบแว่นรุ่นไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย